สวัสดีครับพี่น้อง เดินพระเดชครับผมวันนี้แข่งกีฬาครับผมรอบชิงครับผม อบตตำบลห้วยโจดครับ เป็นกีฬาชุมชนครับผมกีฬาอบตครับผม วันนี้เป็นมือชิงครับผมเดินขบวนพระเดชครับ ติดตามโซนเนอร์ครับผมพี่น้อง วันนี้เป็นรอบชิงรอบชิงครับ ขบวนสวยงามครับผม อากาศก็ร้อนร้อนครับผมร้อนแต่เช้าเลยครับวันนี้ วันนี้สามสิบเก้าองศาครับวันนี้ ร้อนร้อนครับร้อนเดือนเมษา ต่อต้านยาเสพติดปีหกเจ็ดครับ สวยงามสวยงามครับผม รวม รวมแรงรวมใจรวมสามัคคีครับผม เบิดตำบลครับผม เบิดตำบลห้วยโจดครับ เดินขบวนพาเดชครับ บ้านป่ารัง <laughs> หายแต่ว่า <laughs> โนนสังครับหมู่เจ็ด ยังแท้ละไปอสม บ้านโนนศิลา กระบวนสุดท้ายกระบวนสุดท้ายเหรียญสดด้วยครับ
สนามขนาดใหญ่ที่ได้มาตรฐานนะคะในการแข่งขันกีฬานะคะ ก็ ของกองทัพนักกีฬาทั้งสิบเอ็ดหมู่บ้านนะคะเข้ามาก็เสาร์ที่สี่นะคะ วันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ เสาร์ที่ สามสิบ มีนาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ วันที่ สาม เมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็เป็นในส่วนของ การแข่งขันกีฬาอย่างเป็นทางการนะคะ เป็นพิธีเปิดแล้วก็ปิดงานตำบลห้วยโจดของเราในครั้งนี้นะคะ
เป็นปีแรกด้วยนะครับกีฬาแต่ละทีมนะครับได้มีโอกาสได้
ทางบ้านทราบมาว่ากีฬาตกรอบไปแล้ว แต่ว่า ขนกันมาทั้งหมู่บ้านจริงๆนะคะไม่ หมู่บ้านของตนเองกีฬาไม่ได้เข้าชิงแต่ว่าความมีนะคะให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยโจดของเรานะคะเต็มเปี่ยมจริงๆนะคะถึงแม้ว่ากีฬาจะไม่ได้เข้าชิงแต่ท่านยังให้ความร่วมมือในการเข้าร่วมโครงการของเราได้เป็นอย่างดีนะคะ
กีฬาสากลตกรอบไปแล้วเลยเรายังมีกีฬาพื้นบ้านนะครับ ให้ ครับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านพิทักษ์ตามบุญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยโจดนะครับ ได้ประจำโครงการ และขออนุญาตเรียนเชิญท่านภาวิทย์บุญพัฒน์ดอนสุยแปรครับท่านปลัดอาวุโสครับ รับคำกล่าวรายงานและก็ ให้โอวาทรวมทั้ง
เชิญนะคะคณะกรรมการจัดงานนะคะบริเวณ ด้านหลังท่านประธานได้เลยนะคะท่านคณะผู้บริหารสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยโจดทุกท่านนะคะท่านหัวหน้าส่วน ขององค์การบริหารส่วนตำบลห้วยโจดนะคะยืน บริเวณด้านหลังนายกนะคะ
ครับ เรียนท่านภาวิทย์บุญพัฒน์ดอนสุแปง ปลัดอาวุโสอำเภอกระนวน กระผมนายพิทักษ์ ให้ขอกราบขอบพระคุณท่านประธาน ในพิธี